TOYOTA Yaris ATIV เตรียมเปิดตัวขุมพลังใหม่ Hybrid 1.5 พร้อมกับการใส่ออปชั่น รอลุ้นการเปิดราคาสิงหาคมนี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะมาอัปเดตสำหรับ TOYOTA นะเตรียมเปิดตัว Yaris ATIV นะกับขุมพลังใหม่นะ Hybrid 1.5 นะขุมพลังเดียวกันกับ Yaris Cross นะซึ่งมีการยืนยันว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนสิงหาส่วนราคารอลุ้นว่าจะมีการปรับขึ้นมากน้อยแค่ไหน Yaris รุ่นนี้นะเปิดตัวที่ไทยเมื่อวันที่ 9 สิงหา 2022 แล้วก็สร้างยอดขายแบบถล่มทลายนะเดือนละ 3,000 ถึง 5,000 คัน และสร้างปรากฏการณ์นะยอดจองมากถึง 21,300 คันหลังจากเปิดตัวได้เพียง 1 เดือน แล้วก็ล่าสุดนะครับมีการยืนยันนะว่ารุ่นนี้นะจะมีการเพิ่มในส่วนของเครื่องยนต์ 1.5 Full Hybrid HEV ที่เป็นขุมพลังเดียวกันกับ Yaris Cross นะที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ ในส่วนของสเปคนะครับขุมพลัง 1.5 เบนซินไฮบริดรุ่นนี้นะคาดว่าจะเป็นขุมพลังเดียวกันกับ Yaris Cross นะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะ 1.5 ลิตร 1,496 ซีซี พร้อมกับแรงม้าพละกำลัง 91 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุด 121 แรงม้าทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 80 แรงม้า 140 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับไฟฟ้า จะมีพละกำลังรวมมากถึง 111 แรงม้า จับคู่กับเกียร์ eCVT แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด 0.7 กิโลวัตต์ฮาวขับเคลื่อนล้อหน้า แล้วก็รับรองน้ำมันสูงสุดถึง E20 ในส่วนของความเร็วนะ ตัวเลขที่เคลมจากโรงงาน Top Speed นะ ตามที่เขาลงไว้นะครับ ในเว็บของ TOYOTA ก็ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองนะ 26.3 กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของออปชันต่างๆนะ ภายในนะก็ยังจัดเต็มให้เหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ Ambient Light นะ 64 เฉดสีเบรกมือไฟฟ้านะกุญแจ keyless นะ ปุ่ม Push Start แล้วก็รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็ยังมีมาให้นะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติรวมไปถึงช่องแอร์ผู้โดยสารด้านหลัง แล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็ยังใส่มาให้เต็มนะครับ รวมไปถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาก็ใส่มาให้ แล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่ง Stop and Go ก็ยังมีมาให้ ส่วนรุ่นเดิมนะครับ Yaris ATIV 1.2 ต้องรอดูว่าจะทำตลาดต่อไหม ส่วนตัว Hybrid 1.5 นะครับ ราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่ต้องรอลุ้นนะว่าบ้านเรานะครับจะขายอยู่ที่เท่าไหร่นะ แต่คาดการณ์ได้ว่าน่าจะบวกขึ้น พอสมควรนะสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่คนไทยนะกำลังให้ความนิยมแล้วก็ถือว่ายอดจำหน่ายดีเลยนะครับเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันแล้วก็ออปชันที่ให้มาแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะดีเลยนะสำหรับ Toyota Yaris ATIV รุ่นนี้นะถ้าเป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะน่าจะทำให้ตัวรถนะมีพละกำลังที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วแฟนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับรถยนต์รุ่นนี้นะถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมของ TOYOTA แล้วก็มียอดจำหน่ายมากถึง 3,000 ถึง 5,000 คันต่อเดือนนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่หลายคนนะกำลังรอเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับส่วน 1.2 ต้องดูว่าเขาจะทำตลาดต่อไหมนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับใต้คลิปนี้เลยส่วนราคารอลุ้นนะสิงหาคมนะครับได้เห็นแน่นอนส่วนการปรับดีไซน์นะครับแน่นอนว่า Minor Change รอบนี้นะครับเครื่องยนต์น่าจะเป็นหัวใจหลักส่วนดีไซน์ภายนอกนะครับดูว่าเขาจะมีการใส่ในส่วนของ detail ตรงไหนเพิ่มเติมแต่แน่นอนว่าโลโก้ HEV มีมาแน่นอนนะครับแล้วก็ขุมพลังใหม่แรงกว่าเดิมครับผมรอติดตามนะสิงหานี้ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ